สวัสดีครับผมนาย Techhangout ข้างหลังผมคือ AUDI RS3 SPORTBACK น้องเล็กตัวแรงในค่าตัว 5.399 ล้านบาท AUDI Thailand ก็ถือว่าใจกล้าอีกแล้วนะครับ เอา RS เข้ามาเป็นรุ่นที่ 9 แล้ว และคันนี้ก็คือ RS3 SPORTBACK ซึ่งเป็นพื้นฐานบนตัว A3 แล้วก็ก่อนหน้านี้มีการเปิดตัว S3 ไปแล้ว รวมถึงในเรื่องของเครื่องยนต์บอกเลยว่ามันคือเครื่องยนต์ตัวเดียวกับ TTRS เครื่องยนต์ตัวเดียวกับ RSQ3 บอกเลยว่าแรงโคตรๆครับ เครื่องยนต์ 5 สูบ 2,500 ขับเคลื่อนด้วย 4 ล้อควอตโต้ และแน่นอนว่ามีระบบพิเศษในรุ่นนี้เป็นครั้งแรก ที่การส่งกำลังไปล้อหลังมากขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน และมาพร้อมกับ 400 แรงม้า แรงบิด 500 นิวตันเมตร 0 ถึง 100 คันนี้แค่ 3.8 วินาทีเท่านั้น บอกเลยว่ามันคือ SUPERCAR ในราคาที่จับต้องได้ชัดเจน ต้องบอกเลยว่าขนาดตัวรถภาพรวมเนี่ยค่อนข้างเล็ก แน่นอนว่าเป็นคู่แข่งกับพวก A45 พวก A-Class พวกนั้นนะครับ เน้นขับในเมืองแต่โคตรแรงนั่นเอง ในเรื่องของดีไซน์เราจะเห็นว่ามีความแตกต่างกับ A3 หรือแม้แต่ S3 ชัดเจนนะครับ เส้นสายการเล่นสีดำรวมถึงไฟหน้า ต้องบอกเลยว่าไฟหน้าอันนี้เป็นพระเอกของรุ่นนี้เลย มันคือไฟหน้า Matrix LED Daytime Running Light และมีไฟแอนิเมชันเวลาปลดล็อก จะเห็นพิกเซลตรงนี้ใช่ไหมครับ มันคือไฟที่เป็นพิกเซลปรับเปลี่ยนได้ มันจะขึ้นเป็น R S และก็ 3 แล้วก็เป็นรูป Racing Flag เฮ้ยบอกเลยว่าเรื่องของไฟหน้าเนี่ย AUDI เขาใส่ใจแล้วก็พัฒนามาเยอะมากๆนะ และรุ่นนี้บอกเลยว่าสวยมากๆ ไฟเลี้ยวแบบวิ่งให้มาเช่นเดิม มีที่ล้างไฟหน้า เพราะว่าเป็นรถนำเข้าเยอรมัน ส่วนในด้านล่างเราเห็นช่องดักลมซึ่งเป็นช่องจริงนะครับ RS เน้นเรื่องของ Aerodynamic เยอะมาก เป็นช่องจริงทั้งหมด ทะลุออกมาด้านข้าง เซ็นเซอร์รอบคันมีมาให้ แต่กล้องรอบคันน่าเสียดายว่าไม่มีมาให้นะครับ และในเรื่องของกระจังหน้าขนาดใหญ่โตนะครับ เล่นสีดำขึ้นมาถึงไฟหน้า ซึ่งแตกต่างกับรุ่น S3 แต่แน่นอนว่าในรุ่น RS เราจะได้โลโก้ RS แล้วก็โลโก้ AUDI สีดำนะครับ นี่สีดำทั้งหมดมีเบ้ากล้องหน้านะ แต่กล้องหน้าไม่มีมาให้ ส่วนเรื่องของ RS3 นั้นมีการเขียนแบบมาให้ในด้านขวาตัวนี้ แล้วก็ช่องดักลมซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของทาง AUDI รุ่นคลาสสิกก็ยังคงใส่เข้ามาให้เป็นการตกแต่งเป็นหลัก ทางด้านล้อคันนี้ให้มาใหญ่มาก 19 นิ้ว 265 30 ZR19 ขอบยางนี่บางตามสไตล์ RS เลย แล้วก็fitment ระยะพวกนี้กำลังดีครับ คือไม่ได้เตี้ยมาก แล้วก็ขับขี่ในเมืองกำลังดี ช่วงล่างเป็นแบบ RS Sport รวมถึงล้อบอกเลยว่ามันเป็นล้อที่ดีไซน์สวยนะ เป็น 5 ก้านที่แบบสวยมาก คือมันมีแค่สีดำแต่ปกติมันมีสีดำใช่ไหมครับ แต่รุ่นนี้คือสีดำสีเทา แล้วก็มีสีขาวแซมๆเข้ามา เนี่ยมันเป็นล้อ 3 สีเลยครับ ไม่ใช่แค่ two-tone มันคือ 3 สีเลยเนี่ย ถือว่าดีไซน์พวกนี้มันดูล้ำนั้นดูทันสมัยอะเป็นยุคใหม่ของทาง AUDI เลย โลโก้ก็นี่บอกเลยว่าตัวล้อนี่สวยมาก เบรกคาลิเปอร์ 6 pot นะครับ คันนี้ให้ 6 pot เบรก RS แล้วก็จานเบรกมีรูด้วยบอกเลยว่าใหญ่มาก ส่วนด้านล่างตัวรถหรือว่าด้านข้างของมันเนี่ยก็แน่นอนว่า เราจะเห็นการตกแต่งแบบคล้ายๆกับ Black Edition คือเป็นสีดำทั้งหมดตามขอบกระจกต่างๆ รวมถึงกระจกมองข้างด้วย แต่คันนี้เหมือนจะไม่ได้มี blind spot นะฮะ แล้วก็ไม่มีกล้องรอบคัน มีแค่ไฟเลี้ยวในตัวเท่านั้น ความยาวความใหญ่ของมันก็เนี่ยเทียบกับผมที่สูง 180 ก็กำลังดีเน้นใช้งานในเมือง หลังคากระจก panoramic ตอนหน้ามาให้นะครับ เปิดได้ แล้วก็ที่อยากให้ดูก็คือเรื่องของช่องดักลมด้านข้าง ซึ่งในรุ่น RS มีการตกแต่งเสริมเข้ามา ดูดีมากนะฮะ คือมันดูเหมือนช่องจริงมาก ไม่ใช่แค่แบบเป็นแผ่นทึบนะ มันมีการเจาะรูเข้าไป แต่จริง ๆ แล้วรูเข้าไปข้างในมันก็ไม่มีช่องนะครับ ตรงนี้ไม่มีช่องอะไรให้มันทะลุออกมา เป็นทึบหมดเลย ก็เป็นการตกแต่งที่เนียนมากนะ แล้วก็ดูดี ดูสวย ดูทันสมัย แล้วก็แบบเหมาะกับการเป็น RS มากๆ แล้วก็เส้นสายด้านล่างดุดันมากขึ้นนะครับ สเกิร์ตด้านข้างสีดำเนี่ย เฮ้ยถือว่าเมื่อเทียบกับตัว S3 ที่จอดอยู่นั้นน่ะบอกเลยว่ามันดูสวยนะ ยิ่งสีแดง Tango Red แบบเนี้ยตัดกับสีดำได้ลงตัวมาก ในด้านท้ายนะครับ บอกเลยว่าสวยนะ สีแดงแล้วก็มีการใส่สปอยเลอร์เข้ามาให้ แต่อาจจะไม่ได้มีเป็นเหมือน ducktail เหมือนกับรุ่นพวก RSQ3 ที่มาแบบเสริมเข้ามาเล็กๆนะ รุ่นนี้เรียบๆเลยไม่มีการตกแต่ง ducktail สีดำแต่เราจะได้โลโก้ AUDI สีดำเช่นเดิมตามสไตล์ RS และก็ badge RS3 นี่บอกเลยว่าสวยนะ เนี่ยโคตรเท่อะชอบอันนี้มากแล้วก็ด้านหลังนี่คือเรียบเลยไม่มีสัญลักษณ์อื่น ส่วนกล้องมองหลังแน่นอนว่ามีมาให้เป็นมาตรฐานนะครับ แล้วก็ในด้านล่างนะครับ ก่อนที่จะไปไฟท้าย นี่ชุดกันชนตามสไตล์ RS เลยสีดำนะครับ แล้วก็ไฟทับทิมเซ็นเซอร์หลังมีมาให้ ท่อไอเสีย RS Sport เปิดปิดเสียงได้บอกเลยว่าเสียงสมกับค่าตัวแล้วก็เสียงหวานเหมือนกับ TT เลย แต่ตอนสตาร์ตตอนอะไรเนี่ย จะไม่ได้มีเสียงปุงปังเหมือนกับ TT RS นะ แต่น่าเสียดายว่าตอนนี้ยังสตาร์ทไม่ได้ เพราะว่าเป็นรถล็อตแรก ๆ ที่เอาเข้ามานะครับ เดี๋ยวเรารอรีวิวเต็มกันอีกทีหนึ่งแล้วกัน ถือว่าภาพรวมเนี่ยดีไซน์สวยนะ diffuser ต่างๆ เป็นการตกแต่งเป็นหลักก็ถือว่าดูดุดันขึ้นพอสมควร แล้วก็ไฟท้ายนะครับ นี่ไฟท้าย บอกเลยว่าเป็นไฟท้ายที่ดู detail อ่ะโคตรสวยนะครับมันคล้ายๆกับตัว S หรือเปล่าไม่แน่ใจเนี่ย เป็นหยักแบบนี้แล้วก็เป็นไฟ LED ล้วน ไฟเลี้ยวแบบวิ่งจัดเต็ม แล้วก็เวลาปลดล็อกนะครับ มีการวิ่งเรียงเช่นเดิมนะครับ ตามสไตล์ AUDI เลย ในห้องสัมภาระท้ายนะครับ มี kick sensor ให้และก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้า ความจุอาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ก็ถือว่าใกล้เคียงกับคู่แข่ง 282 ลิตร แล้วก็พับเบาะได้ 3 ส่วนนะครับ มากถึง 1,104 ลิตร ถือว่าเป็นรถ HATCHBACK ที่เก็บของได้ดีนะ แล้วก็หากเราพับเบาะเนี่ย ตัวเบาะเองก็ถือว่าค่อนข้างจะพับง่ายนะครับ กดด้านขวาแล้วก็พับลงไป มีความเรียบระดับหนึ่งนะ แต่อาจจะมีเชิดเชิดเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ใช้งานได้ดีเลย ถือว่าโอเคนะ พับได้ 3 ส่วนแยกกัน คือตรงกลางเนี่ยจะเป็นการพับอาจจะไม่ได้สุดมากนะ เป็นการเหมือนคล้ายๆกับพับขนของแนวยาวมากกว่านะครับ ก็ถือว่าโอเค มีที่ 12 โวลต์มาให้ มีไฟมาให้ซ้ายขวาเลย แล้วก็ล้ออะไหล่นะครับ มีไหมไม่มีนะครับผมก็เป็นแบตเตอรี่นะฮะ แล้วก็เป็นชุดปะยางต่างๆ ซึ่งต้องบอกว่าล้ออะไหล่ในรุ่นเล็กๆเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นละ เพราะว่ามันจะเปลืองน้ำหนักในตระกูล RS นะครับ ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยใส่เข้ามาให้แล้ว ขึ้นมานั่งภายในนะครับ ตัว RS3 SPORTBACK ต้องบอกเลยว่าการดีไซน์ก็คือตัว A3 หรือว่าจะเป็น S3 แต่มีการเปลี่ยนแปลง detail เล็กน้อยเท่านั้นนะฮะ ในรุ่นไทยเรานะครับภาพรวมคือไม่ได้การตกแต่งสีแดงแบบตัวนอกนะ ที่จะมีขอบแดงบนพวงมาลัยหรือตามเบาะ อันนี้คือเรียบๆเลย แต่พูดถึงตำแหน่งการนั่งการขับขี่ก็คือรถ HATCHBACK city CAR คันหนึ่งที่ตำแหน่งการนั่งปลอดมากนะฮะ คือนั่งเนี่ยมุมมองกระจกอาจจะไม่ได้กว้างใหญ่มากนักนะ แต่ก็พอเห็นแบบขับขี่ในเมืองง่ายอยู่ระดับหนึ่งแล้วกัน ถือว่าโอเคนะฮะ ส่วนเรื่องของเข่าไม่มีการติดขัดอะไรรวมถึง headroom ก็ยังเหลือๆนะครับ ประมาณ 2 กำปั้นได้ เพราะว่ามีกระจกเข้ามาช่วยให้ความโปร่งมากขึ้นนะครับ ถือว่าโอเคนะ กระจก อ๋อ อันนี้เป็นแบบมือนะครับผม นี่เป็นแบบโปร่งๆนะครับ แบบมือ เอ้ยก็ถือว่า กับ 5 ล้านนั้นน่าจะเป็นไฟฟ้านะครับ แต่อาจจะพอเข้าใจได้เพราะว่าตัวเมืองนอกเนี่ยราคาอาจจะไม่ได้สูงมาก แต่พอเข้าไทยภาษีต่างๆ เลยทำให้ราคามัน up ขึ้นไป ส่วนตำแหน่งการนั่งพวงมาลัยนะครับ เป็นแบบขอบตัดไม่ใช่วัสดุหนังกลับอะไรนะ อันนี้เป็นแบบขอบตัดทั่วไปมีการเขียน RS มี paddle shift เป็นอลูมิเนียม ใส่เข้ามาให้ มี Cruise Control เข้ามาให้นะครับ แต่ไม่มี Adaptive อะไร พวงมาลัยก็ปรับ 4 ตำแหน่งเหมือนเดิม จอ Virtual Cockpit ก็เหมือนกับตัว RSQ3 นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ แต่ส่วนตัวที่ชอบมากเลยก็คือดีไซน์เนี่ย ช่องแอร์ คือแบบส่วนตัวของคนขับจริงๆอะฮะ ซ้ายขวานี่คือแบบยิงเข้าตรงๆเลย ส่วนคนนั่งก็สองใครของมันไปเลยนะครับเนี่ย แล้วก็การเปิดปิดของมันก็เนี่ยแค่นี้เลย เวลาเปิดปิดช่องแอร์นะครับ ง่ายมากนะ เฮ้ยดีไซน์โอเคอะผมชอบดีไซน์ภายใน AUDI ทุกๆ รุ่นเลย และรุ่นนี้มันเหมือนกับการดึงของตัว RS e-tron GT เข้ามาผสมกันด้วยนะครับ ทั้งหน้าจอระบบสัมผัสตรงนี้นะครับ การออกแบบการเฉียงๆแบบนี้ รวมถึงช่องแอร์ตรงนี้ก็เป็นการปรับเปลี่ยนนะฮะแต่ไม่แน่ใจว่าแยกโซนไหมอ๋อแยกโซนได้ครับนี่ เป็นยุคใหม่ของทาง AUDI แล้ว เพราะว่ารุ่นก่อนหน้าเป็นสัมผัสล้วนนะครับ คนไม่ชอบกันเขามีการเสริมปุ่มเข้ามาให้ใช้งานด้วย น่าเสียดายว่าไม่มีพวก ชาร์จไร้สายอะไรมาให้นะ แต่พอร์ตชาร์จเป็น Type C ทั้งหมด แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ชอบคือเกียร์นะครับ นี่ อันนี้คือเกียร์ในยุครถ 2022 นะครับ เราเห็นแบบนี้ในทุกยี่ห้อแน่นอนครับ เข้าเกียร์ P แค่กดเกียร์ D เกียร์ R หรือว่าเกียร์ N นี่บอกเลยว่า เฮ้ยมันเรียบอะมันดูทันสมัยอะครับ อาจจะไม่มีเกียร์ให้โยกแบบรถ RS นะครับ แต่ก็ถือว่าเข้าสู่ยุคใหม่แล้ว ก็ต้องปรับตัวกันไป ส่วนการควบคุมก็เป็นสัมผัสแบบตัว e-tron GT ทั้งหมดแล้วนะครับ ในเรื่องของเครื่องเสียงไม่มีแป้นหมุนแล้วนะ แล้วก็ในรุ่น RS เราจะเบาะ Bucket Seat นะครับ นี่มีการเขียน RS ด้วยนะ แล้วก็ผสมกับหนังคล้ายๆหนังกลับนะครับ ตรงกลางทั้งหมดเลย แต่ด้านข้างเนี่ย ด้านข้างจะเป็นหนังซึ่งเป็นหนังปกตินะ เบาะไฟฟ้านะครับ คู่หน้ามี Memory Seat มาให้ในฝั่งคนขับ ส่วนเรื่องของเบาะนวดนะครับ เหมือนจะไม่มีปุ่มนะ ไม่มีปุ่มเบาะนวด แต่ก็ดันหลังหรือว่ายืดขาตรงนี้ได้ปกติ ส่วนหนึ่งที่ชอบ AUDI ทุกรุ่นคือเสียงปิดประตูอะความแน่นความแข็งแรงคือเสียงเขาแบบ ฟังแล้วแบบสะใจอะครับ เนี่ยคือเสียงแน่นจริงๆนะ อันนี้คือชอบส่วนตัว แน่นอนว่าข้างหลังนะครับภาพรวมคือกว้างนะ ผมสูง 180 ตัวก็กลางๆขนาดค่อนข้างใหญ่นิดนึง ก็ถือว่านั่งหัวไม่ชนนะครับ เปิดคือแบบชิดเลยอะหัวไม่ชนนะ แล้วก็เหลือมันแบบสองฝ่ามือแบนๆได้ ส่วนเรื่องของมุมมองนะครับ ก็อึดอัดไหมไม่ได้อึดอัดนะ ส่วนตัวผมรับได้กับกระจกที่ความกว้างประมาณนี้ ที่วางแขนต่างๆ ตำแหน่งการนั่งโอเค มือเปิดประตูคล้ายๆกับตัว Q3 RS Q3 นะครับ เป็นแบบคิ้วแบบหุ้มลงนิดนึง แต่ปุ่มอะไรพวกนี้ไม่มีนะในตัวไทย ไฟ Ambient Light มีมาให้นะครับ วัสดุก็ใช้ได้นะ เป็นพลาสติก แล้วก็มีการบุหนังกลับเข้ามาให้ตามขอบประตู กระจกออโต้ลำโพง Bang & Olufsen เช่นเดิมนะครับ ยังไม่ใช่ Sonos แบบตัวพวก Q3 RS Q3 พวกนั้น ส่วนแอร์หลังมีมาให้นะครับ พร้อมกับแยกโซนอุณหภูมิได้ด้วยนะครับ นี่ แอร์หลังถือว่าดีไซน์ดูดีนะ เล็กๆมาให้แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีมาให้นะครับ แม้จะเป็นรถขนาดเล็ก Type C ที่ชาร์จ 2 ตำแหน่ง แล้วก็แอร์ปรับแบบหมุนๆ อย่างที่บอกไป อุโมงค์เกียร์ก็สูงประมาณนึงนะครับ นั่ง 3 คนอาจจะแน่นนะ นั่ง 3 คนอาจจะแน่นไปนิด แต่ก็นั่งได้นะครับ คือถ้าคนแบบตัวประมาณผมนั่ง 3 คนก็ไม่ได้อึดอัดอะไร Headroom ก็มีการเว้าเข้าไปให้ ที่วางแขน มีนะครับ ที่วางแก้วน้ำ2ตำแหน่ง มีตัวล็อกมาให้ด้วยทำให้เวลาวางเนี่ยค่อนข้างแน่นระดับหนึ่งเลย เฮ้ยแต่พวกงานประกอบนะครับผมยังคงชอบ AUDI นะ คือเขาเก็บงานได้ดีอะแล้วก็พวกตะเข็บพวกนี้ดูดีเลย เฮ้ยข้างหลังผมว่าโอเคนะ ดีกว่าที่คิดไว้นะครับ รวมถึงทั้งการนั่งมุมมอง หรือแม้แต่เป็นการใช้งานพวกฟังก์ชันฟีเจอร์ทั้งหมดแน่นอนว่า RS เราจะไม่ดูห้องเครื่องก็ไม่ได้นะครับ นี่มันคือเครื่อง 5 สูบ 2005 ที่เราคุ้นเคย เป็นเครื่องที่ได้รับรางวัลเยอะมากนะครับ แล้วก็เสียงเครื่องเนี่ยเพราะจริงๆ แน่นอนว่าคันนี้ก็มาพละกำลังเหมือนกับตัว TTRS ก็คือ 400 แรงม้า แรงบิด 500 นิวตันเมตร 0 ถึง 100 แค่ 3.8 วินาทีเท่านั้น top speed โดนล็อกไว้ที่ 250 แต่จริงๆก็เหลือๆแล้วแหละ แต่ช่วงล่างเนี่ย RS Sport แล้วเขามีการใส่ฟังก์ชันหรือว่าฟีเจอร์ตัวแรกนะครับที่เป็นในตระกูล RS คือ RS Torque Splitter ซึ่งเป็นการกระจายแรงบิดล้อไปยังล้อหลังได้มากขึ้นนะครับในการ drift หรือว่าในการเข้า track ต่างๆ รถจะขับสนุกมากกว่าเดิมไปอีก ซึ่งคันนี้เป็นคันแรกที่มีด้วยนะครับ บอกเลยว่าน่าจะขับสนุกแน่นอนกับ body แล้วก็พละกำลังขนาดนี้ในตัว RS3 คันนี้ครับ ในภาพรวมนะครับก็ preview คร่าวๆแล้วกันต้องบอกเลยว่าส่วนตัวผมชอบดีไซน์ตัว RS3 มาตั้งแต่ที่เขาเปิดตัวเมืองนอกแล้ว แล้วก็มันคือการเข้าสู่ยุคใหม่ของทาง AUDI ที่ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีหรือว่าพวกฟีเจอร์ที่ใส่เข้ามาพวก RS Talk ต่างๆ รวมถึงไฟหน้าเนี่ยบอกเลยว่าเป็นพระเอกจริงๆ กับค่าตัวที่หลายคนจะมองว่ามันแพงไปไหมกับขนาดประมาณนี้ มันคือเป็นตัว DNA ใหม่ครับ ทุกอย่างคือใหม่หมดจริงๆนะครับ ต่างกับ RS รุ่นก่อนหน้าชัดเจนเลย แล้วก็พละกำลังขนาดนี้กับ body แบบนี้ ผมว่า ไม่มีใครสู้ได้แน่นอนในขนาดตัวรถประมาณนี้ และก็คู่แข่งในไทยก็เรียกได้ว่ามีอยู่ไม่กี่ตัวเท่านั้นด้วยนะครับ ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจจริงๆในตัว RS3 คันนี้เมื่อเทียบกับขนาดตัวรถราคาสมรรถนะ รวมถึงดีไซน์ในตัว RS3 และในคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทาง Audi Thailand นะครับที่เชิญเรามางานเปิดตัวที่ Exclusive มากๆ คือมาถึงหัวหินมาถึงชะอำขับมาทดสอบอีกคันนึงมาลอง แล้วก็มาเปิดตัวคันนี้บอกเลยว่าเป็นงานที่จัดเต็มมากจริงๆ และคันนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมนายขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ